สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา มาดูผลน้อยหน่าบิลิบรานะคะอ่าน้อยหน่าตัวนี้มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศบราซิลค่ะ นี่ ผลนี้ใกล้ ใกล้สุกแล้วนะคะ กำลังเหลือง จริงๆขนาดนี้เราสามารถตัดได้แล้วค่ะ นี่เราพามาดูต้นเขานะคะ ต้นนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดใช้เวลาในการ เพาะจนติดผล เวลาเกือบสองอ่าสองปีกว่าค่ะณถ้าเรานับจาก วันที่เมล็ดงอกนะคะ ปีที่สองมันถึงจะเริ่มติดผล ปีแรกเนี่ย เขาจะออกดอกค่ะ จะติดดอกแบบนี้เลยนี่ อันนี้เป็นดอกเขานะคะ นี่เป็นดอกเขา ติดดอกแบบนี้นะคะ ปีแรกแต่ว่ามันจะไม่ติดผลนะคะ ติดดอกแล้วก็ร่วง นี่ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นอายุสองปี นี่ เดี๋ยวเรามาดูผลของเขาต่อนะคะ ว้าอยู่ตรงไหนนะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เนี่ยผลผลผลเขาจะค่อนข้างหนักค่ะ ลูกหนึ่งหนักประมาณ ถ้าเล็กๆสุดก็ประมาณน้อยหนาบ้านเราประมาณหนึ่งขีดนะคะ จนถึงผลใหญ่ๆ น้ำหนักหนึ่งถึงสองกิโลค่ะ เมื่อวานมีรถผ่านไปผ่านมาเขาแวะมาถามนะคะว่าอันนี้มันทุเรียนพันธุ์อะไร ไม่ใช่ทุเรียนนะคะทุกคนมันเป็นต้นน้อยหน่าบิลิบราค่ะ <laughs> เขาบอกว่ากินได้ไหมบอกหนูบอกกินได้ ก็เลย เด็ดให้เขาเอาไปชิมหนึ่งลูกนะคะ นะลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะเด็ดให้เขาไปเมื่อวานลูกประมาณนี้ค่ะ ให้เขาลองไปชิมก่อนเขาบอกจะเอาเมล็ดเพาะด้วยนะคะ นี่อันนี้ติด ติด พวงนี้สามลูกเลยนะคะ แต่ยังไม่สุก อ่าไหนดูต่อสิ อันนี้กำลังติดปีที่ ปีที่สองนะคะปีแรก ปีแรกตุอ่าติดติดผลเดียวนะคะลูกเดียว น้ำหนักประมาณแปดขีดค่ะลูกแรกที่ติดจากต้นนะคะโอ้อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ตรงนี้มีสี่ลูกอันนี้นี่เลย อ่ะ มีข้างบนเล็กๆข้างบนติดเล็กๆนี่สุกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะตัดแล้วนะคะเราจะตัด เดี๋ยวไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งค่ะ เห็นแวบๆอยู่ข้างในอีกลูกหนึ่ง นี่ลูกนี้ ลูกนี้ก็ ประมาณครึ่งโลค่ะ แต่แต่ยังไม่สุกนะคะ เนี่ย ทั้งติดผลแล้วก็เริ่มทยอยออกดอก ติดดอกอีกรอบแล้วนะคะ ถ้าหมดชุด ชุดนี้ไปเขาก็จะเริ่มเริ่มติดผลอีกแล้วนะคะ นี่ดอก ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย ถ้าถ้ามันหลุดร่วงแบบนี้มันไม่ติดแล้วนะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหากรรไกรเอามาตัดกันนะคะรอแป๊บหนึ่งค่ะ นี่เราเราประเดิมตัดลูกแรกลูกนี้ก่อนนะคะ ใช้ แค่ลองเพราะว่า จับมือถือถ่ายนะคะไม่มีมือตัดไม่มีมือจับลูกเขาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เอามือประคอง นี่เราได้มาแล้วนะคะ หนึ่งผล ถ้าเราจะให้อร่อยยิ่งขึ้นเนี่ย ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นก่อนทานนะคะเดี๋ยวตัดเสร็จ เราจะ นี่เดี๋ยวเราจะชิมข้างในกันค่ะเดี๋ยวตัดลูกถัดไปแป๊บนึงนะคะ ค่ะลูกนี้ เนี่ย ดูขั้วเขาเหมือนทุเรียนจริงๆด้วยนะคะกับหนามของเขา ถึงมีคนมาแวะถามหลายคนนะคะว่ามันเป็นทุเรียนพันธุ์อะไร เดี๋ยวตัดแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะวันนี้ตัดได้สามลูกนะคะเราตัดแต่ลูกที่มันสุกเหลืองคาต้นนะคะแบบนี้ เอาไปแช่เย็นแล้วก็ผ่าทานได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปผ่าดูต้นที่อยู่บนต้นลูกใหญ่ๆต้นหนึ่งนะเอ่อผลหนึ่งนะคะ ที่เราเหลือไว้บนต้น เดี๋ยวเราไปไปตัดไปผ่ากันเลยนะคะ